แล้วช่วงต่อไปนี้นะครับ เราจะไปพบกับการรีวิวเกมจากสมาร์ทโฟน i-mobile iq Z Pro นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ครับ
ครับเพิ่งออกใหม่ๆเลยใช่ไหมครับรุ่นนี้
หอมยังหอมกรุ่นจากเตาอยู่เลย
อ๋อ
นานนานแล้วครับพี่ แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญครับ จากGUZAPนั่นเองนะครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังเห็นเป็นแขกรับเชิญอยู่อีกเหรอครับ
อืมมีคนเชิญด้วยนะฮะ
คนแรก คนแรกครับน้าแซบนะครับ หรือเรียกว่าพี่แฮมครับ
ครับ
ถ้าเรียกน้าแซบก็น่าจะรู้จักกัน
คุณหน้าคุณตา
ทั่วล่านะครับ
ไม่ไม่พูดแค่นั้นแหละ
อีกคนหนึ่งครับ เชี่ยวชาญมากครับ
ครับ
คุณตั้มนั่นเอง
เรื่องแอปพลาย
อาจจะไม่เห็นผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนในความลับ
เกริ่นก่อนครับว่าGUZAPหรือเรียกว่าน้าแซบเนี่ยครับ เป็นคนที่ผมนับถือมากครับ ก็ได้มีการจองตัวมาถึงเก้าเดือนเลยทีเดียวครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนมากครับ
ถือว่าคลอดพอดี
แล้วก็จะเห็นนะครับนี่ครับเพิ่งแตกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ได้คิวทองพอดีสองพี่นี่พูดคิวทองมากคิวทองมากครับ
คิวทองเลยเหรอ ปกตินี้ถ้าจองวันนั้นก็ได้วันนั้นเลย
ได้ข่าวว่าตอนนี้ผมกำลังแทรกคิวด้วยนะครับโหถือว่ารบกวนด้วยนะครับขอบขอบคุณมากครับได้ข่าวว่า
เพราะว่าไอทีว่าไอทีคือไม่ทำแล้ว
โอ้โห
เกรงใจเลยกัน
ได้ข่าวว่าเหลืออีกหกเครื่องนะครับ กับหูฟังอีกห้าห้าห้าอันใช่ป่ะพี่เรียกว่าอัน
ห้าเส้น
ห้าเชือกก็ได้ครับ
ห้า
ห้าเส้น
ไม่ใช่ช้างนะนั่นคือช้าง
ห้าชิ้นครับอีกห้าชิ้นครับ
ครับ
ครับ
ที่จะรีวิวต่อครับ
สุดยอด
ยังไงผมก็ซาบซึ้งนะครับ ที่ได้แทรกในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าใช้โอกาสทอง
ไม่ใช่เราต้องแทรกคุณ
แล้วแล้วครับ
อ่าใช่
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โหมันดีมากเลยครับผม
ปัง รีวิวเกม
รีวิวเกมครับ
Snap หกหนึ่งห้าก็รู้กันอยู่ครับแต่ก็อยากทำให้ดูแค่นั้นแหละไม่มีอะไรไม่ดูก็เปิดไป
ครับ
<laughs> ที่เรามีอิทธิพลกับช่องเขามากเลยนะเรามาแทนเขาเลยเนี่ย
GUZAPเนี่ยช่องนี้เป็นช่องที่เน้นคุณภาพมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปรีวิวคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะออกมาจากใจของเขา
อ๋อ
ครับ
เพื่อนๆจะได้พบกับความจริง
หรือเปล่า
ความจริงเลยนะครับ ของการรีวิวครั้งนี้
ครับ อ่ะลุยเลย
ครับเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
สุดยอด
โอเค
ยัง
อย่างแรกยังไงกันนะครับ
เอาเอาอะไรนะ เอาเกมใช่ไหมครับ
เกมครับ
เอ้ย เอา AnTuTu ก่อนดีกว่า AnTuTu ดูคะแนน
นี่คุณทำ channel ยังไงคุณเล่นเกมไม่เป็นอ่ะ
โอ้
ดูเออคุณดู
<laughs> กูโดนมาทั้งวันแล้ววันนี้
ทำไม
คือมันมีสมาชิกอยากเห็นรีวิวเกมครับพี่ ผมไม่เคยรีวิวเกมเลยนะ อย่างคลิปที่แล้วเนี่ย iQZ อ่ะก็ไม่ได้รีวิวเกมเหมือนกันคือรีวิวรวมๆแต่ว่าข้ามเกมไป
อ่า
แต่ครั้งนี้อยากให้มีเกมอยู่ในส่วนหนึ่งของการรีวิวคลิปนี้
ครับ
ผมก็เลยต้องอัญเชิญพี่ๆทั้งสองคน
อัญเชิญ
กี่ดอกกี่ดอกทูบอ่ะ
มานะครับ แต่แนะนำแนะนำผมก่อนครับ อย่างแรกเข้า AnTuTu ใช่ไหมครับ
ให้มาดูโดยภาพรวมก่อน อ่าว่ามันน่าจะไหวขนาดไหนซึ่ง
โอเค
สามหมื่นหกอ่ะ
สามหมื่นหกพัน มันก็จอ Full เอช ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า สามหมื่นหกพันจอ
มันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก
Full เอช ดี อยู่ในระดับกลางๆ ค่อนไปทางสูงนิดๆพอได้
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าให้สูงจ๋าไปเลยอย่างเงี้ยต้องลองดู
ครับ
ถ้าเกิดเกมทำมาดีๆ ผมว่าไหว
เพราะว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเกมจะได้อัปเดตให้มันเข้ากับหกหนึ่งห้าหรือ
อ๋อ
อืม เพราะว่าอาจจะได้รับอานิสงส์ของจากตัว
เปล่าต้องดูอีกทีนึง
หกหนึ่งหก แล้วก็ หกหนึ่งเจ็ดซึ่งไอ้สองตัวเนี้
ครับ
ใช้อัน
ยมีพื้นฐานจากตัวเดิม ถ้าเกมมัน compare หกหนึ่งเจ็ด ตัวนี้มันก็น่าจะลื่น
พื้นฐานกับพื้นบ้านต่างกันเยอะไหมโอเคไม่เล่นต่อไปเลยครับ
ต่างกันเยอะใช่ไหมครับ
ทีหลังเตรียมก่อน มันไวไป
อันนี้ยังไม่เข้าใจเลยพื้นฐานกับพื้นบ้านต่างกันเยอะไหม
อ่ะ โอเค ไปเลยเอา
พื้นบ้านคือทั่วไปใช่ไหมแล้วก็พื้นฐานคือระดับคนเล่นเกมใช่ไหมครับใช่ไหมพี่
ใช่ ครับ ครับ
โอเค มุกนี้ได้อยู่โอเค
พื้นบ้านก็เนี่ยพื้นบ้าน
<laughs>
คิดลึกไว้หรือเปล่าเชิญครับเกม
โอเค งั้นเริ่มที่เกมแรก
นิ้วสั่นนะถ้าเกิดในกล้องเห็นนี่นิ้วสั่น
สั่นเลย อันนี้ก่อนครับ
อันนี้ชื่อว่าเกมอะไรครับ
เกม ROV ครับ
เป็นเกมจาก
มีไอดีคุณเองไหมฮะ
เพิ่งสมัคร
เพิ่งสมัครเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อ
อยู่ยังไงไม่เคยเล่นเกม
สดๆร้อนๆเลยครับ
ตอนเข้ามาให้จะรีวิวเกมเขาถือเกมมาพี่โหลดเกมให้หน่อย
ครับ
<laughs>
ดีมาก <laughs> เป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดเลย
ไม่มีส่วนร่วมกับกล้องเลยวะเหงาเหลือเกินเฮ้ยไม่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 
มี นอกจากเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ด้วยครับผม
ครับ
มาแล้ว ROV นี่มาจากการย่อจาก Realm of Valor
ใช่เหรอ
ใช่ Realm of Valor
จริงวะเนี่ย
ใช่
จริง
เว้ยเนาะ
โอเค เริ่มเกมแล้วนะครับ
ครับผม
ลื่นใช่ไหมฮะ
เยลื่นลื่นลื่น
จริงๆ Snap หกหนึ่งห้าเล่นเกมนี้ลื่น
มันไม่ได้เหมือนกินสเปคเยอะนะ
เมื่อก่อนที่มันเล่นไม่ลื่นเพราะอะไรหนึ่งแอปอะไรมันเป็นหกหนึ่งห้ามันเป็นหกสิบสี่บิตตัวแรกแรกแรกเลยมั้งตัวแรกเลยที่ใช้
ไม่ ตัวแรกเลย ไม่ไม่ตัวแรกคือพวก สี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็
แต่นี่มันเป็น Big Little ไงคือเป็นตัวที่สลับการใช้งานตัวแรกๆที่เขาลองทำมา
ครับ อืม มันก็เลยมีอะไรที่แบบว่า
มันก็เลยมีอะไรที่แบบยังเหมือนกับว่าการสลับยังไม่ปุ๊บรวดเร็วการเล่นเกมเราไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ครับอ๋อ ความรู้สึกอีกแล้ว
เป็นความรู้สึกจากใจล้วนๆ เอาเลยนะครับ
อ่าอันบนครับแต่โอ้โหไวมากพี่
สามปีแล้วยังไม่มาเลย
เดี๋ยวผมเข้าเข้าให้แล้วกันเดี๋ยวผมเข้าให้เออความจริงชวนเพื่อนได้นะครับเกมนี้ปุ๊บปุ๊บโอเค
มี
น่า
แล้วก็กดเข้าร่วมไม่กดเข้าร่วมมันจะหลุดนะ
สอนเป็นการสอนเล่นเกมไปในตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ แล้วลองโหลดมาเนี่ย
นี่ไม่ได้ test ให้ดูว่าลื่นไม่ลื่นครับ test ให้ดูความเกรียนของคนรีวิวทั้งสามคนนั่นเอง
ครับโอ้โห
โอ้โห ซูมดิ ซูม
ตาไวเหมือนกัน
มาแล้วครับ
เลือกอันนี้คือเลือกตัวละคร
เออตัวนี้ตัวนี้แวนอ่าไปโดนแวนละ
ตัวละครครับ
แวนเล่นง่ายกดไปเลย
ครับผม ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ
ถ้าไนกี้จะดีกว่านะ
มีคนเล่นแล้วอ่ะกด่
นี ผมไม่เท่จริงเลยอ่ะโอ้โหเว้ย
แวนเนี่ยเป็นตำนานนักฆ่าของทางฝั่งยุโรปเขานะครับโดยพื้นฐานแล้วคือนักฆ่าแวมไพร์สมัยโบราณมันจะ
ถ้าไนกี้อะครับ
ถ้าไนกี้ก็จอแดนใส่อยู่ครับ
แล้วแต่มึงเลยพี่ใช่ไหม
อ๋อ สรุปมันคือรองเท้าจริงๆใช่ไหมครับ
ช่องเขาเรียบร้อยแล้วมาเจอช่องเรานี่ไปไม่เป็นมั่วไปหมดเลยทีนี้
นี่ขนาดไปไม่เป็นนะครับคุณครับ มาแบบปุ๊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 บ
เออ
เลยนะครับ
นี่พุบแล้วเหรอ
ปวดหัวจังเลยแต่กล้องมันถ่ายดีเนาะดูดิ
ใช่ใช่อันนี้
ถ้ามันมี Manfrotto มันจะดีมากเลยมันคือมันเลื่อนได้ทั้งโต๊ะไง
แมนฟอโต้ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับส่งมาให้ช่องเขาหรือช่องเราก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นช่องเรา
ถ้าส่งไปช่องเขาเขาส่งมาให้เราเหมือนเดิม
เออ
หักคอทั้ง ซี พี ยู ทั้งระบบรับ network ดีมากยังโหลดไม่เสร็จกันเลย
<laughs> ไม่ใช่ คือโหลดเสร็จกันหมดแล้ว เหลือเก้าเก้าที่ผมคนเดียวเนี่ย
เออเออจริงด้วย
ครับผม
ถ้าผมเต็มร้อยพร้อมกันนะครับ มันก็จะเข้า
คนรอคุณคนเดียว
นี่เห็นไหมครับ พอหนึ่งร้อยครบเนี่ย เกมก็จะเริ่ม
อ่ะครบแล้ว
นี่เห็นไหมครับ
อ่าแวน up skill อะไรวะพี่
เอาเลยนะครับ
จอสวยมากเลยนะ
แวน up หนึ่ง
จริงเหรอครับ
จอสวยจอ
up skill ก่อนอันนี้คือการ up skill นะมองนี่หนึ่ง
ครับ
up skill ก็ดูดู ability skill ว่าแตะไปดูก่อนว่าทำอะไร
ผมเล่นไม่เป็นนะ
อันนี้ขว้างจักรอันนี้สร้างเอาอันนี้เวทอันนี้เวท
อ๋อจริงเหรอครับ ผมหรือพี่
ผมผมผม
พี่หรือผม
เอานี้แล้วกันอันนี้แล้วกันอ่า
เล่นไม่เป็น
แวนไปยืนเลนกลางครับ
อันนี้เอฟเฟกต์ไม่นี่ไม่สูงนะ เพราะเงาเงามันไม่ได้ปรับ ลองปรับให้มันสูงดูสิ
นี่คือนี่คือ frame rate โอ้โหยี่สิบสามอ่ะอยู่ประมาณยี่สิบสามยี่สิบหกนะครับยิง
ก็ถือว่าเล่นได้ครับ ไม่ได้อะไรเยอะแยะ
กด ability ไว้เออโอ้ยไปไหนลูกพี่กลับมาฝั่งนี้
กดยิงมันครับ
ตูมครับมันไปชนแท้งเลยครับเอายิงเลยยิงเลยยิงเลยไปอยู่ไกลๆดิไปอยู่ไกลๆไปอยู่ไกลๆ
อัน โอ้โหนี่เล่น
ไม่ไม่ไม่กลับเข้ามาฝั่งนี้
มันตามผมมาครับ
โอ้โห นี่เล่นมั่วมากนะครับ
โอ้นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเล่นกับบอทยังไงไม่รู้ตายง่ายแล้วเกินกดยิงต่อเลยกดยิงต่ออย่าเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา
เมื่อกี้เป็นกูนะกูฆ่าไปสิบละ นี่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 ถอยก่อน
เออนี่นี่
ไอตัวสีแดงเนี่ยคือตัวศัตรูใช่ไหมครับ แต่ตัวตัวสีฟ้านี่คือข้างเราเองครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่โอ้โอ้
เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือกับตัวสีแดง
อ่าแล้วก็กด up skill สองนี่ skill สองอ่า
อันนี้บวกใช่ไหมครับ
มันยังมาวิ่งมาตายอีกอ่ะ คิดดูดิ นี่ขนาดเราไม่ฆ่ามันแล้วนะ
พี่เขาเป็นคนมีเมตตา
มันอัพ map ใหม่นี่ใช่ไหม
ผมกำลังยิงมันอยู่นะไอสีแดงเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าของซื้ออะไรที่มันเพิ่มความสามารถให้เราอะไร
มันอัพ map
อ๋อไอ
มันเป็นเกม MOBA ที่ภาพสวยน่าจะสุดแล้วอะแต่ว่าโหมดมันยังไม่ครบเท่าอีกเกมหนึ่ง
อ่าเกมอะไรครับ
ที่เรารีวิวไปแล้วไม่ไม่ไม่พูดไม่ไม่ส่งเงินมาให้ก็ไม่พูด
ชื่อเกมว่า อย่าไปอยู่ในป้อมเขา
เอาคุณจะไปวิ่งเข้าไปตายทำไมล่ะฮะ
ผมกำลังออกมาเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าเราไปลุกล้ำฝั่งเขามากเกินไปเราจะโดนป้อมมันตีครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วนี้กลับเลยหนีหนีหนีมันมาแล้ว
นี่กำลังเพิ่มเลือดอยู่
frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณต้อม
อยู่ที่ยี่ห้า
ยี่สิบห้าครับยี่สิบแปดแล้วครับ
มันไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์สูงสุดด้วยนะครับถือว่าเล่นได้นะ
ยี่สิบเจ็ด
อืม
ปลาทับออก
แค่นี้เองอย่าเล่นเยอะ
แค่นี้ครับ
โอเค
จะเล่นเยอะครับ เล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้วไม่ดีจะแพ้เอา
ต่อไปก็เกมนี้
กดไป
เคลียร์ออกก่อนก็ได้
โอเคออกก่อน
แรมสามกิกนะแต่ว่าคะแนนแรมน้อยมากน้อยจนน่าตกใจ
ผมว่ามันมีคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมพวกนี้ก็มีนะครับ
ถ้าเกิดช่องพี่น่าจะเชื่อได้
ก็
<laughs> ถ้าเกิดช่องเราคงไม่น่าจะใช่
น่าน่าน่าจะมีอยู่แล้วก็ได้ท่านทั้งสองคนเนี่ยในการสอนเล่นไปในตัวเลยนะครับน่าจะเป็นช่องแรกเลยเนาะที่สอนเล่น
อืม ครับ ครับ เห็นไหม
ใช่
อ่ะเกมนี้เป็นเกม Asphalt Xtreme เป็นเกมที่พัฒนามาจาก Asphalt ธรรมดา ซึ่งมันสนุกมาก เกม Asphalt ธรรมดาจะขับในเมืองใช่ไหมพี่มันก็เดิมๆอ่ะ
ครับ
Need for Speed ก็ขับในเมือง แต่ตัวนี้เนี่ยกระโดดไปขับแบบ Off Road มีรถขนแร่
ครับ
รถปิกอัพ รถเก๋ง รถนำเที่ยว เรือ เฟอร์รี่ มอไซค์
ไปครับ
จักรยาน
ไม่นะมันเยอะไปแล้วครับ
อืม
มีแค่รถของมันเนี่ยแหละที่มันมี
จักรยานด้วยเหรอครับ
ไม่มี
ไม่มีมันมั่ว
อ่ะ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ไป test พวกเซนซงเซนเซอร์เลย
แต่จอมันสวยจริงนะเนี่ย ซื้อมาตั้งหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทครับแต่ว่าช่วงนี้เห็นแล้วรู้สึก
ตอนนี้ราคา
ตอนนี้ได้ เอส เจ็ด เลยนะครับ เครื่องหนึ่ง
แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นผลดีกับเพื่อนๆก็ได้ เพราะว่ามันเห็นราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แต่มันก็มีหลายๆรุ่นออกมาเยอะเนาะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ลดมาเยอะเหมือนกันรุ่นนี้
สเปคเนี่ยโดยดูรูปร่างภายนอกเนี่ยคล้ายกับตัว แซด เก้า Max
ใช่
คล้ายๆเลย ซี พี ยู อะไรก็เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าแซด
ใช่
เก้า Max แรมสอง ตัวนี้แรมสาม
แต่ตอนนั้นแรมดีกว่า
ตัวนั้นถูกกว่าด้วยนะ
ถูกครับ
เก้า
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โคตรโหดงบ
เทพ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไม่มีใครตบได้เลย
คุณ นี่เขารีวิวเรื่องรุ่นนี้อยู่ครับผมไม่เกี่ยว แซดเก้า
เออ
ครับผม <laughs> ไปครับ
โอ้โหเร็วมากครับ เดี๋ยวตอนตอนเริ่มเกมมีงึกๆนิดนึงอ่า ดูจากการตะแคงแล้วรู้เลยว่าพี่เขาเล่นไม่เป็นจริง
มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์สูงสุดไม่ได้ปรับเหรอครับ
กด เอ่อ อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง
มันลื่นนะเนี่ยแต่กึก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 กัก
อันนี้อันนี้จะกดแตะเพื่อจะบูต
แต่เล่นได้นะครับผม
เป็นเทอร์โบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พังครับ กดไปอีกให้ตามเพื่อนทันกดไป
เมื่อก่อนนี่มีเกมอย่างเงี้ยที่ไปหยอดตู้ตามห้างสิบบาทอ่ะ
อืม
ก็โหสนุกมากนะ
สมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้เอฟเฟกต์ดีกว่าเกมพวกนั้นเยอะมาก
อืมอันนี้อยู่ในมือถือเล่นได้ตอนไหนก็ได้
ใช่เล่นด้วยมือถือคุณก็ไปทำที่จับเล่น
ไม่จำกัดใช่ไหมครับ
ไม่จำกัด เออไหมเหมือนเห็นคลิปฝรั่งมันทำเล่นกันนะ
ใช่ดี ไอ วาย อ่ะที่เป็นเลี้ยว
ทำดูไหม
เดี๋ยวค่อยทำนะ รีวิวก่อน
เอาที่ค้างๆให้หมดก่อน
ใช่เยอะเหลือเกิน เอาใจช่วยนะครับให้แพ้ นะ
เห็นไหมมันจะมีรถจิ๊บมีรถอะไรด้วยนะเยอะนะเกมนี้มันโอ้โหแมปก็สวยนะครับ
อืมแอบ
กดเลยกดเลยกดเลยเออ โอ้โห โอ้ไม่ตายเลย
เกมนี้เกมนี้ให้กี่คะแนน แปด
อืมผมให้สักเจ็ดจุดห้าแล้วกันความลื่นนะ เพราะมีมีช่วงแบบบ้างแต่นิดหน่อย
แต่มันเล่นได้สบายไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ไม่ซีเรียสนะถ้าถ้าคุณตัดว่ามันเป็น
เล่นได้สบายครับ
Snap หกหนึ่งห้าออกก่อนนะแล้วคุณลองดูแค่ตรงเนี้ย
ดูแบบ อ่า
อ่าแค่นั้น
พี่พี่แพมนี่กี่คะแนนนะครับแปดใช่ไหม
แปด
เราตั้มหกจุดห้า
ผมให้ผมให้เจ็ดจุดห้าครับ
อ๋อฝีมือผมใช่ไหมครับเพราะว่า
ดู
เครื่อง
ไม่คือ
คุณภาพเครื่อง
ผมดูจอแล้วจอมันสวยด้วยไงมันเลยทำให้เกมมันภาพสวยอีก
อ่า ครับ
แต่ว่าเรื่องเอฟเฟกต์อะตัดแยกนะห่างกันไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องจอสวย
อืมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ถือว่าเล่นได้ชิวๆ
นั่นแหละครับ
แล้วมีเกมไหนครับผม
ผมโหลดโหลดมาสองเกมประมาณนี้ครับแค่นี้ผมก็
เรา test แค่สองเกมเท่านั้นแหละครับ
พอละครับงั้นก็เราไปแล้วก็ <laughs> ยัง
ครับ
โอ้ยแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าซาบซึ้ง
เราจะตัดแล้วแล้วนี่จะตัดคลิปตัดคลิปเลยไหมครับ
น้ำจิตน้ำใจ ทั้งสองคนแล้วครับ ก็ที่เนี่ยครับเสร็จที่นี่เลย
ก็เดี๋ยวโอนเงินมาค่าตัวเลย
โอ้โห
แสนห้าบัญชีบัญชีให้เข้าไปยัง
กีบ เรายังใส่ธนบัตรกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อ่า
นี่เขาเรียกตั้งแต่คลิปไลฟ์สดที่แล้วแล้วนะครับ
เอาบัญชีให้เขาด้วย
จริง
เหรอ
อย่าลืมบัญชีครับเขาจะได้โอนเงิน
ๆแค่นี้ผมก็ซาบซึ้งที่ผมลงทุนเดินทางมาเจ็ดร้อยกิโลเมตรใช่ไหมครับพี่
ครับ คือหาตัว
ใช่ครับเจ็ดร้อย
หาตัวจากยาก
อีกสองกิโลถึงประเทศลาว
ถึงลาว
เออ
ชอบย้ำเลย <laughs> อีกสองโลถึงลาว
เพราะว่าแฟนคลับที่ลาวเยอะแล้วจะบอกว่าสวรรณเขตด้วยเป็นเมืองใหญ่อันดับใหญ่ที่สองของลาวคือเหมือนเราไปเที่ยวกรุงเทพของลาวอ่ะเนี่ยคือข้ามไปเนี่ยคนเยอะแล้ววัฒนธรรมอะไรคือมันครบอยู่ที่เมืองเมืองเนี้ยเออ
เป็นเมืองหลวง มันอินไงครับพี่เลยแบบ
มันอินมันอิน
มันอินมันอิน
มันอินมากเกินไป
วันนี้
วันนี้ครับ
หิวข้าวนะ
อยู่ข้าวนี่เล่นตั้งแต่สมัยเปิด
ไม่มันหิวข้าวจริงๆเพราะตอนเราอ่านมันได้กินข้าวพออ่านเสร็จก็กินข้าว
ครับ
มีมาม่าเลย
ไง
มีมี
มีครับ
จริงไหมเนี่ย
มีเป็นลังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปต้มกินกันจริงไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเด้อก็เดี๋ยวไปต้มกินข้างหลังครัว
ชีวิตพี่น่าอับจนเลยซื้อมาม่าตั้งไว้เป็นลังเนี่ย
เอาอันนี้ครับคุณ
แต่ว่ายังไงก่อนอื่นผมก็ซาบซึ้งในท่านทั้งสองคนนะครับ
ทราบตั้งแต่ต้นรายการ
จริงๆจริง ซาบซึ้งจริงๆ
ครับ
ตอนแรกอะครับผมว่างประมาณวันนี้แหละวันที่ยี่สิบสอง
ครับ
ตั้มเนี่ยว่างวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับได้ข่าว
ใช่ครับใช่
ผมก็อยากมาช่วงเดียวกับตั้มเลยใช่ให้เวลามันตรงกันอย่างเงี้ยครับถือว่าตั้มเนี่ยทุ่มเทมาเนี่ยขอบคุณมากจริงๆครับ
มันเวลาตรงกัน ครับ ตั้มอยู่นี่นะครับ
ใช่ขอบคุณมากจริงๆ
<laughs> เผื่อจะไม่เห็นหน้า
ตีตั้มมันไม่ได้มาวันนี้จริงๆแล้วอ่ะ
ก็ ใช่ที่ที่เขามา
ผมมาบอกให้มันมาจะได้ตรงกับไอ้นี่มา
ครับ
ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งคือช่องเขาเนี่ยคนติดตามหนึ่งแสนหกพัน
ซึ่งเป็นขาหลงซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ไม่ไม่หลงไม่หลง
โดนกดแบบเมาๆกันทั้งนั้นแหละ
ไม่หลง ส่วนช่องผมอะครับสองพันนะครับคุณพี่ครับ
ไม่เกี่ยวครับจำนวนซับไม่ได้บอกถึงคุณภาพคนรีวิวเราเองก็เคยผ่าน
แต่
สองพัน มาใช่ไหมเจ๊เรานี่ผ่านมาตั้งแต่สอง
มันก็ไม่เยอะนะ
เออ
แต่ทั้งสองท่านเนี่ย
อย่าเรียกท่านเลยได้ไหมมันรู้สึกแปลก
ใช่ใช่ ทั้งสองท่านนี้แบบ
ชมกูจนกูเขินนะพี่ดูดิ
มา จริงจริงจริงพูดจริง
ๆปกติ ปกตินี่เวลาลงคลิปรีวิวจะมีแต่คนด่า
เออ
นี่แม่งพอมีคนชมปุ๊บเริ่มปรับตัวไม่ทัน
จริงๆครับพูดจริงๆครับก็มาครับผมก็เลยซาบซึ้งและอยากมานานแล้วครับแต่ว่าคิวทองครับเก้าเดือนกว่าจะได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจริงๆวันนี้ก็เกรงใจมากเลยนะเพราะว่ามีอีกหกเครื่องที่ต้องรีวิวแล้วก็หูฟังห้าชิ้นเนี่ยหูฟังห้าชิ้นเนี่ย
หูฟังเขานับเป็นอะไรนะ นับเป็นเส้นไหมพี่
ต้องรีวิวต่อ ก็เกรงเกรงใจระดับหนึ่งครับ
ใคร ใครที่ดูอยู่นะครับสรรพนามหูฟังเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่าง
ภายนี้ครับก็ฝากช่อง GUZAP ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ช่องรีวิวเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่แค่มือถืออย่างเดียว
อ่า
น่าจะทุกๆอย่างนะครับล่าสุดมีเก้าอี้ก็มี ครับก็แนะนำครับเข้าไปชมชอบแน่นอนบางคนอาจจะไปชมจาก
สภาพไปตู้เย็น
GUZAP มาก่อนแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็มีครับเนี่ยก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับช่องที่รีวิวจากใจครับความรู้สึกครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะกราบตีนกันแหละ
จบครับผม
สักพักไม่ลงไปข้างล่างละ ป้าผิด
ไปไปต้มมาม่ากัน
จะกินมาม่าเหรอ
นี่ผมกินจริงนะเนี่ย ไอตอนมาม่าอย่าตัดทิ้งนะพี่